ครับไส้เดือนผสมพันธุ์กันมันจะหัวไขว้หัวกันนี่ไงติดกันเลยนี่นะ
นี่นี่ดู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 ตรงนี้ตรงนี้ขาวๆนี่เห็นไหม
นี่คืออวัยวะเพศมันนะนี่ใช่ใช่นั่นแหละ
นี่เห็นไหมดดดองมา
มันเป็นกระเทยนะแต่คือว่ามันต้องเอาตัวต่อตัวนะตัวเดียวผสมกันตัวไม่ได้นะครับนี่ครับ
เห็นไหม แย่เข้าไปไหม
นี่ครับนี่ เป็นไส้เดือนพันธุ์ เอ เอฟ นะผสมพันธุ์กันนะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะ ยังติดอยู่ไหมยังติดอยู่นะ
อืม
นี่นี่ดูชัดๆนะ สนใจไส้เดือนสั่งได้นะครับฟาร์มไส้เดือนเล่งเค็งนะครับนี่
เนี่ย
นี่ครับ
เห็นไหม
เห็น
ขาวๆนะ
ใช่ครับอวัยวะเพศติดกันนะ
หลุดละ นี่ไงดันดอกมาเห็นไหม
อืม โอเคนะครับผมนี่ครั้งแรกนะเห็นไส้เดือนผสมพันธุ์กันนะนี่เออเห็นตรงนี้
นี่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 จู่มัน
จูมัน อืม
เดี๋ยวนั่นนะ
หดเข้าไปละนะหดเข้าไปละ